ครับก็ในส่วนปูนาที่เราเลี้ยงมันก็จะมีอยู่สองอย่างนะครับตอนที่ตอนนี้เลี้ยงที่เลี้ยงอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือจะเป็น เลี้ยงแบบกระชัง กระชังพลาสติกจะมีข้อดีอยู่อย่างก็คือมันจะ ต้นทุนมันต่ำแค่แผ่นละร้อยกว่าบาทแล้วก็จับมาพับเพื่อที่จะเลี้ยงได้เลย ก็ในส่วนนี้เราจะแนะนำสำหรับลูกค้าที่เขา อยากจะลงทุนน้อยหรือว่าต้นทุนต่ำอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะทดลองเลี้ยงก็ อยากจะใช้ทุนน้อยหน่อยก็จะใช้กระชังแบบนี้ก็คือกระชังพลาสติก ลงทุนแค่ร้อยกว่าบาทก็พับเลี้ยงได้เลยถ้าสูงเข้าไปอีกหน่อยก็คือจะเป็นกระชังผ้าใบก็จะหกเจ็ดร้อยบาทครับก็จะประมาณนี้แหละ แล้วอีกส่วนหนึ่งในด้านนู้นผมก็จะเลี้ยงเป็นบ่อปูน เลี้ยงกระชังมันก็จะเนี่ยเราเราก็มีที่หลบซ่อนให้มันก็จะมีเป็นกระเบื้อง ใช้กระเบื้องจะเป็นที่หลบซ่อน ก็ในเมื่อเขาอยากจะอยู่บนบกหรือเข้าใจตามภาษาของ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ครับนี่ก็จะเป็นบ่อปูนครับในบ่อปูนนี้เราก็จะมีติดสปริงเกอร์ให้ด้วย สปริงเกอร์ก็จะมีมีจุดประสงค์ของการติดก็คือจะมีอยู่สองอย่างก็คือ ช่วยให้อากาศหรือช่วยให้ออกซิเจนในน้ำมันเยอะ ในเมื่อน้ำมีออกซิเจนเยอะก็ปูก็จะสดชื่นปูก็จะแข็งแรงก็จะลอกคราบบ่อย พอเขาลอกคราบบ่อยก็จะโตเร็วเพราะว่าปูเจริญเติบโตด้วยการลอกคราบ ฟองน้ำเขาก็จะทำให้เขาหลงฤดูว่าเป็นหน้าฝนเขาก็จะผสมพันธุ์กัน ช่วงกลางวันนี้เขาจะไม่ไปไหนก็จะหลบอยู่ข้างใน กลางคืนก็ถึงจะออกมาหากิน อาหารนี้ก็ส่วนมากก็คือจะหลักๆเลยก็จะให้อาหารเป็นอาหารของลูกกบนะครับ ก็ ให้อาหารก็จะเป็นให้มื้อเดียวเฉพาะมื้อเย็นมื้อเย็นก็คือประมาณสักหกโมงครึ่งหรือทุ่มหนึ่งถึงจะให้ ก็เพราะว่ามา ปูเขาจะเป็นสัตว์ที่ชอบออกหากินกลางคืน ก็ในเมื่อมืดแล้วเขาถึงจะออกมาหากินก็ถึงเอาให้ในช่วงมืดถ้าให้ช่วงที่ว่ายังไม่มืดเขาไม่ค่อยออกมาหากินมันก็จะลอยเน่าจมน้ำแล้วก็มันจะเน่าเสียทำให้น้ำเสียเร็ว เราก็เลยต้องรอให้มันมืดก่อนแล้วถึงให้ครับก็ ถ้าปูตัวที่ลอกคราบแล้วเขาจะอ่อนแอเขาตัวจะนิ่มแล้วจะเคลื่อนไหวช้าก็จะ ตัวอื่นก็จะเข้ามาแกล้งเขามาหนีบอะไรก็จะมีคือจะตายอ่ะส่วนมากถ้าไม่ดูถ้าเราไม่เห็นแล้วก็ไม่ครอบไว้ ตัวไหนเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวไหนจะส่งขายเป็นปูกิโลแล้วก็ไปเลือกอีกทีนึงก็ดูตัวไหนพิการตัวไหนไม่สมบูรณ์อะไรก็ขายเป็นปูกิโลไปตัวไหนที่มันรูปร่างมันครบมันตัวสมบูรณ์แล้วก็เอาเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับก็หมุนเวียนกันอยู่อย่างนี้ พันธุ์กันครั้งหนึ่งก็สามารถท้องได้ถึง สามครั้ง คือได้ตลอดปีอ่ะคือแต่ละครั้งนี่ก็คือหนึ่งรอบก็สี่เดือน ครับ ก็ปูไข่ก็ถ้าปูตัวเต็มที่ปูร่างกายสมบูรณ์เต็มที่ก็ จะ ไข่เขาก็จะมีประมาณ ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย ฟอง แต่ถ้าตัวเล็กตัวที่ไม่ค่อยสมบูรณ์หน่อยปูรุ่นๆก็จะประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย ฟองต่อตัว ครับ จริงฮะเป็นจริง เพราะว่าขายวันวันหนึ่งเนี่ยวันละร้อยคู่ร้อยกว่าคู่อะไรเงี้ยก็อย่างผมขายคู่หนึ่งแปดสิบบาทร้อยคู่ก็ได้ แปดพัน อย่างน้อยๆก็คือเดือนละห้าหมื่นยังไงก็ผ่าน ครับ ครับสวัสดีครับผมนายประพจน์ เพชรประไพนะครับ ก็ ปัจจุบันก็อยู่บ้านเลขที่หกทับสองหมู่สามนะครับตำบลบึงคอไหอำเภอลำลูกกาปทุมธานี ก็สถานที่นี้ก็จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนนะฮะ ก็ประมาณเจ็ดปีกว่าเกือบแปดปีแล้วแหละ ก็แรกๆเลยก็ทำเกี่ยวกับกรอบรูปรูปในหลวง ก็มีกลุ่มแม่บ้านก็มาร่วมกันทำ ก็พอหลังๆมาก็มันงานในส่วนนี้มันมีน้อยก็เลย ก็ลองหันมาเลี้ยงปูลองดูก็พอเริ่มเลี้ยงปูมาก็ มีผู้คนเข้ามาดูกันเยอะมีเข้ามาหา เพื่อที่จะเอาไปรับไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ทดลองเลี้ยงหรือว่ามาปรึกษาการเลี้ยงเพื่อที่จะไปประกอบเป็นอาชีพเสริม ก็ทางเราก็ให้คำปรึกษาโดยดีตลอดมาก็บางท่านที่ว่าขี้เกียจเข้ามาก็โทรมาสอบถามก็ได้ ก็ตลอดระยะเวลาที่ทำมาก็ มีผู้คนเข้ามาดูก็หลากหลายสาขาอาชีพหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือในจังหวัดเองก็เข้ามา ดูเพื่อที่จะรับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปเลี้ยงแล้วก็ขอคำปรึกษากันก็เยอะพอสมควร ตลอดระยะเวลาเราก็ทั้งขายทั้ง ให้ความรู้ ก็ทำในเชิง เกษตรแบบแบ่งปัน ก็ ดูแลกันในช่วงระยะเวลาที่ว่า มีใครเข้ามาจะ ขอความช่วยเหลือในด้านการที่ว่าอยากจะหาอาชีพเสริมอะไรอย่างนี้ก็ ก็พูดพบปะพูดคุยกัน ก็ ก็จะประมาณแบบนี้นะครับในส่วนปูที่เราเลี้ยงนี่ก็คือเป็นปูนานะครับปูนาก็เป็นสายพันธุ์พระเทพสายพันธุ์กำแพงเพชร แต่จริงๆแล้วส่วนใหญ่ของเราที่เราเลี้ยงอยู่ก็จะเป็น พันธุ์กำแพงเพชรเพราะว่าใน รู้จักจากประสบการณ์ก็คือเลี้ยงพันธุ์กำแพงเพชรนี่มันจะ มีการเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็มีความแข็งแรงกว่าสายพันธุ์อื่นก็เลยเลี้ยง ในสายพันธุ์นี้ซะส่วนใหญ่แล้วก็จะแนะนำให้ลูกค้าเลี้ยงสายพันธุ์นี้ซะส่วนใหญ่ก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะฮะก็ทั้งที่ว่าจะมาจากต่างจังหวัดหรือจะจากคนในพื้นที่ก็ตามก็เข้ามารับเองหรือว่าจะให้เราส่งให้ก็ได้ก็ส่งให้แล้วก็คิดค่าขนส่งตามความเป็นจริงตามขนาดกล่องที่เขาวัดในการขนส่ง ก็ส่งทั่วประเทศนะครับ หรือว่าจะเป็นในด้านปูที่ว่าเขาไปแปรรูปก็มีก็ทางพ่อค้าแม่ค้าจากหลายจังหวัดก็โทรสั่งเข้ามาแล้วก็ส่งให้ในลักษณะที่เป็นปูแช่แข็ง ก็ส่งให้ตามความต้องการของอ ที่มันมีออเดอร์เข้ามาก็ส่งอย่างนี้มาเรื่อยๆ ครับ สำหรับปูกิโลก็แต่ละช่วงแต่ละห้วงเวลามันจะแตกต่างกันในในเรื่องราคานะครับในช่วงที่ว่าปูมันออกมาเยอะๆมีเยอะๆก็ราคามันก็จะลดลงในขณะนี้ ในปัจจุบันนี้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี่คือในราคาสูงสุดของปูปูที่เป็นกิโลที่เอานำไปแปรรูปนะครับ ในฟาร์มในฟาร์มตรงนี้ก็คือเนื้อพื้นที่มันน้อยก็เลี้ยงก็ไม่เต็มที่ก็ไม่เกินหมื่นตัวแต่ทีนี้จริงๆแล้วหมื่นตัวมันไม่พอแต่แต่ที่ผมทำแล้วมันพอขายพอจำหน่ายให้ลูกค้าทุกวันนี้ก็คือทำที่พะเยาด้วย เพราะว่าที่พะเยาก็ทำเลี้ยงอยู่หลายไร่ก็ถ้าที่นี่ไม่พอก็ส่งจากพะเยามาเพราะที่นู่นเราก็คือเลี้ยงเป็นหลักอยู่ที่นู่นคือว่าส่วนใหญ่จะจะเลี้ยงอยู่ที่นู่นแต่ที่นี่ก็ถ้าจะขายเป็นพ่อแม่พันธุ์อย่างเดียวมันมันก็พอพอที่จะจำหน่ายให้กับลูกค้าที่สนใจแต่ทีนี้ถ้าจะเป็นปูกิโลจับทีเป็นตันปีทีละหลายร้อยโลนี่ก็จะเป็นที่พะเยาซะส่วนใหญ่ครับ กระปูมันไม่มีอะไรยากนะครับถ้าเข้ามาเลี้ยงจริงๆเข้าดูแลมันจริงๆถ้าเรามีใจรักที่จะเลี้ยงมัน มันก็ไม่เหนื่อยไม่ยากเท่าที่ผ่านมาที่เลี้ยงก็มีปัจจัยหลักๆที่ว่าเราดูแลมันที่ว่ามันมีความสำคัญที่สุดก็มีอยู่สองอย่างแค่นั้นเองคืออย่างแรกก็คืออย่าให้น้ำเน่าเสีย ถ้าเราเลี้ยงไม่ให้น้ำเน่าเสียมันก็จะไม่ตายมันก็จะรอดแล้วอย่างที่สองก็คือเราเลี้ยงมีพื้นที่ให้มันพอดีอย่าให้มันจำกัด อย่าให้เขาอยู่กันแบบว่าหนาแน่นเกินไปแล้วก็มีที่หลบซ่อนให้เขาเพียงพอ อย่างก็ใช้พวกกระเบื้องหรือใช้ ภาชนะอื่นที่ว่าเป็น พื้นที่ที่ให้เขาเข้าไปหลบได้ จะเป็นกระเบื้องเป็นกระป๋องเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นลัง อะไรที่ว่ามันอยู่ในน้ำได้โดยที่ว่าไม่ ไม่เสื่อมสลายก็ มันก็เป็นที่หลบซ่อนที่มันได้หรือไม่งั้นก็จะเป็นพวกจอกแหนสาหร่ายพืชน้ำทุกอย่าง ใส่ลงไปมันก็เป็นที่หลบซ่อนด้วยแล้วก็เป็นที่เป็นอาหารของเขาด้วย เขาจะชอบไอ้พวกสาหร่ายพวกแหนอะไรพวกนี้เขาจะชอบมากเพราะมันเป็นอาหารแล้วก็เป็นที่หลบซ่อน ก็แนะนำว่าถ้าถ้าใส่ยิ่งเยอะยิ่งดีแต่ต้องขยันเปลี่ยนหน่อยเพราะว่ามันอาจจะเน่าเสียตรงที่ว่ามันปูเข้าไปกัดกินพอเข้าไปกัดกินมันช้ำแล้วมันก็จะเน่าเสีย เร็วเพราะฉะนั้นก็เลยต้องจะต้องเวลาเราเอาใส่ไป ในปริมาณเยอะๆเราก็ต้องพยายามขยันเปลี่ยนบ่อยๆ ครับ ครับก็จริงแล้วก็ของเรานี้เป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับก็เป็นแหล่ง เรียนรู้เป็นสถานที่เรียนรู้ของตำบลนะครับก็เปิดให้เข้าชมได้ก็ทุกวันนะครับเพราะว่าผมก็บ้านก็อยู่ที่นี่เอง แล้วก็ค่าเข้าชมหรือว่าเข้ามาขอคำปรึกษาอะไรก็ไม่มีนะฮะก็มาได้ตลอด แล้วก็ ในช่องทางที่ติดต่อได้ก็มีก็เป็นทางเพจ Facebook ก็ พิมพ์คำว่าปอปูนาฟาร์มมันก็จะขึ้นเลยนะฮะของของเราก็ จะเบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ แปด หก สอง แปด แปด นะครับก็โทรปรึกษาได้นะฮะ